อ๋อ วันนี้เราจะมาช่วยช่วยน้องแมวนะครับ ล้างแผลให้มัน
มันก็น่าจะป่วยๆไม่มีผ้า
จะแสบหรือเปล่า
อืม
ไม่แสบนะ
ไม่ใช่เท่าไหร่เกลือจืด
เออ
น้ำเกลือแหละ
อืม อ่าน้ำเกลือ แผลใหญ่มากเลยแผลแผลยิ่งกว้างนะ
นี่แหละ อืมมันนองนิดนึง
มันมีกลิ่น
อืม อันนี้โรยไอ้ ผงแก้อักเสบเลย
เอาไว้เกลือเสร็จเลยมันจะได้ให้ทำได้กินมันก็ได้กินเข้าไป
อืม
มันเลียไหม
ล้างทำความสะอาดก่อนนะ
พอนิดเดียว
อืม
นะ
คอไม่เป็นไรดูที่เท้ายิ่ง
มีกลิ่น
นะ
มีกลิ่นแล้วอ่ะท้องมันนี่
อืมเปื่อยอ่ะ
จับนี่ก่อนดิ
อืม จับเท้ามัน
จับเท้าเท้าไว้ข้างนี่ตัวนี้มือ
โอเค
อ่ะ
ดิ้น ใจเย็นทำแผลให้
เย็นอย่ามากัดนะ อืม
เรามาช่วยน้องแมวนะครับ มันจะได้หาย ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับ
มันป่วยถึงขั้นในล็อก
อืมเดี๋ยวก่อน ดำ
ใจเย็นดำใจเย็น เดี๋ยวมึงจะหาย
ไป
อืมน่าจะเจ็บอยู่นะ
โดนอะไรมา
โอ้ข้างในทุกช่องมันป่วยหมดเลย
อืมโอ้ยโอ้ย
ไม่ไปโดนอะไรนะ
ได้แล้วปล่อยเลย
เห็นแล้ว นิดนึงแบบนั้นนะ
ไม่เป็นไรมันติดแค่ไหนมันแค่นั้น
โอเค
อืม
มันเลียมันก็ได้กิน
อืม
ไปใส่ไหม
เราใส่ผงยาแก้อักเสบครับ
ปล่อยมันไม่ปล่อยละเม็ด
น้องจะได้หาย
โอ้มัน ข้างในมันมันหนีบไงมันหนีบไว้แล้วมันเน่าเพิ่ม
เหมือนนี่ไอ้ดื้อที่เราใส่ยาเนี่ยไอ้ดื้อหายแล้ว เราใส่น้องดำไม่ไม่รู้แผลโดนอะไรนะครับ ใส่เข้าไปแล้ว ไม่นานแผลมันจะแห้งมันก็หายนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องดำนะครับให้หายเร็วๆสวัสดีครับ